บทอ่านอินทรวิเชียรฉันท์ ณ หาดทรายชายทะเลแห่งหนึ่ง ชิดบุรทัศน์ นำเสนอโดย ทวีศักดิ์ เฮ้าเจริญ สายัณห์ตะวันยาม คณคามที่คำพร เข้าภาคนภาตอน ที่สะตก ก็รำไร ร้อนร้อน และอ่อนแสง นภาแดง สิแปลงไป เป็นคราม อารามใส สุภสด พิสุทธิ์สี เรือเรือณเมืองรัต ติจะพลัด ก็พลันมี มืดมามิชาทิ้ง สสิธร จะจรแทน ริวริวระริวเรื่อย ระยะเฉื่อยชะชิวแสน เย็นกายสบายแดน มันนั่งด้วย ระรวยลม ริกริก กระดิกทุก ทุมารุก ระเริงรม ใบการตระการชม พิสัชช่อละออครัน ไรไรสวัยร่อน จารวอน วิหกพัน เนื้อพฤก สะไพรพัน มุขับเมื่อจะเมื่อรัง คลื่นคลื่นขะคลื่นครัน ชาละลันสนั่นดัง โดยทางทะเลฟัง สารคลื่นขะเครงโครม ลิ่วลิ่วละลอกปราด ประทังหาด และสาดโสม สัตทอยทยอยโถม ทะลุฝั่ง กระทั่งถึง แท้ธรรมชาติงาม พิสยามใจยำพึง เพ่งภาพพิคำนึง ละก่อนหน้า นิยมตาม ตูยืนณพื้นทรายเฉพาะชายทะเลงาม ชมเพลินก็พลันความ ตรีตระหนัก ประจักษ์มา เมื่อมองกะคลองเนตร พิเคราะห์เขตตานา ของไทยสีไพศาลระยะ รอบ ประกอบชน โน่นโน่นแน่ยาวกว้าง ณ ระหว่างทะเลวน น้ำเชี่ยวและเขียวกล กะจะดำแสดงสี นั่นนั่น แน่บอกบ่ง ปกประมง ประมาณมี ดื่นดานนาที ว่าเพราะปลา และอาจิน เรือใบ คระไลคล่อง ละเลาะ ล่อง ชะลอสิน ไปมาและหากิน กิจะเกี่ยว กะมัดช้าง ใครใคร พิไม่นึก คติลึก ละเอียดมา พบเข้าก็เปล่าต่าง จะมีติด มีผิดพัน เห็นภาพทะเลแผน ดุจะแผ่น อุทกอัน ปราดฟัง บ่ใฝ่ฝัน บ่พิจารณาไกล เห็นภาพพนิจกรรม กลธรรม มาดาไป ตามถิ่น และทางใคร จะถนัด สมัติธรรม หากใช้ พิชิตชอบ วิเคราะห์รอบ จะครอบงำนึกถึง ประเทศนำนยะ แนว นาแนวไม้ โลกเราสิเข้าหยุด ถ้ามีหยุด มีหย่อนวาย บุคคล และแคว้นลาย ตะละล้วน จะป่วนหัน หาที่กระทำกิน และทวิน ใจแย่งกัน ทุกยุค และทุกวัน พิวิจารณ์จะตื่นตน ว่างอาพระไทยแผ่น พระพแดนอุทกชน ทั้งใหญ่ และกว้างยน เฉพาะ เนตร ถนัดเห็น ของไทยนะของไทย และก็ไทยนะไทยเป็น เจ้าของ และบำเพ็ญ จะพิทักษ์ จะรักษา ในถิ่น อุทกนั้น สิอนันตบันดา สินทน จะคนนานา บ่มีสุด อนุสรณ์ แผ่นน้ำณเบื้องหน้า อุปมากะอากร เกิ ดเถิดสถาวร ชีวะ เรา นิรันดร์แล